สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ สาขาที่หนึ่งนะคะ จะมารีวิวรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ๆนะคะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ รถประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะ พิงบอกได้เลยว่าคันนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ บอดี้เดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะเป็นโตโยต้ายาริสนะคะ หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้ก็ติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปชมภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะได้เป็นแบบรังผึ้งสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ ก็จะได้เป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะสามตองเก้าสามตัวนะคะคุณลูกค้ากระจังหน้าด้านล่างนะคะ ก็จะได้เป็นแบบรังผึ้งสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ที่อยู่ด้านล่างนะคะ คุณลูกค้า กระจังหน้าแล้วก็ในส่วนของตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ แม็กขอบ สิบห้า นะคะในแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง สี่ ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะก็ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ก็ได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้มาให้ด้วยนะคะคุณลูกค้า ในส่วนของมือจับด้านหลังนะคะ ก็ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้ามาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีกสองจุดนะคะ แล้วก็สปอยเลอร์นะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยนะคะสำหรับ Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ เพจยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามกว่าๆนะคะ เพราะว่าเป็นรถปีเก่านะคะ คุณลูกค้าแต่ว่าเป็นรถบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆนะคะ ถึง ห้าพันห้าร้อย นะคะ ไม่เกินแน่นอนนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ หก ปี เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ก็ติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าได้เป็นบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูภายในกันเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บานนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับของเขาก็จะได้เป็นสีเทานะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ตกแต่งด้วยลวดลายสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มไฟตัดหมอกนะคะ แต่ว่าจะได้จะไม่ได้เป็นประตูอัตโนมัตินะคะ คุณลูกค้าในส่วนของพวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ ได้เป็นแอร์ปรับด้วยมือนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าเบาะหนังสีดำนะคะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัดด้วยด้ายสีดำแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในนะคะ กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเทานะคะ คุณลูกค้า ตรงกลางตรงนี้นะคะ เขาก็จะตัดด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า พื้นที่ภายในนะคะ กว้างขวางนะคะ น่าใช้งานสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องพร้อมๆกันเลยว่าคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่เท่าไหร่นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลนะคะ คุณลูกค้าสตาร์ทเครื่องครั้งเดียวติดเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะริ้วรอยต่างๆไม่มีเลยนะคะ คุณลูกค้าเห็นกันได้ชัดเลยนะคะ ว่าเป็นบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ที่เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาด้ายสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในของเขานะคะ กว้างขวางและน่านั่งสุดๆเลยนะคะ มาพร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็พรมสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็นี่เลยเขามีที่ห้อยมาให้ด้วยนะคะ ตรงกลางนะคะมีที่วางแก้วมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ เบาะหนังนะคะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ พิงก็แนะนำเป็นคันนี้ได้เลยนะคะ เป็น Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ ภายในนะคะจะได้จะได้เป็นสีดำตัดด้วยสีเทานะคะ ในส่วนของตัวรถก็จะเป็นสี ขาวนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวน็อตนะคะ ก็เป็นตัวน็อตเดิมๆนะคะ ยางก็เป็นยางเดิมๆเลยนะคะ มือจับตรงนี้ก็จะได้เป็นสีเทานะคะ ตัดด้วยสีสีดำตัดด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เป็นรถอีโก้คาร์อีกหนึ่งคันนะคะ ที่น่าใช้งานสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาคุณลูกค้านะคะ มาดูในส่วนของ นี่เลยนะคะ ที่เก็บสัมภาระนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางพอสมควรนะคะคุณลูกค้าแล้วก็มาพร้อมกับไฟส่องสินค้านะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ พอสมควรมากๆอุปกรณ์ของเขาครบเครื่องนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่ถุงเครื่องมือนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้อยู่ได้เลยว่าเป็นบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะริ้วรอยต่างๆไม่มีเลยนะคะ ยางก็เป็นยางเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าน็อตก็เป็นน็อตเดิมๆแน่นอนเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะของผู้โดยสารนะสามารถพับนะคะ คุณลูกค้าพับลงได้แบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้สามารถพับลงได้นะคะ เดี๋ยวพิงจะพับให้ดู สักครู่หนึ่ง นะคะ นี่เลย สามารถพับลงแบบนี้ได้นะคะนี่นะคะ สามารถพับลงแล้วก็ สามารถวางสินค้าได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะเบาะในส่วนของผู้โดยสารก็สามารถพับลงทั้งสองฝั่งหรือว่าลูกค้าจะเอาขึ้นก็ได้นะคะ ก็คือด้วยความสะดวกสบายแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะบอกได้เลยว่าออปชันของเขาครบเครื่องแน่นอนนะคะ คุ้มกับราคารถนะคะ เป็นราคาแบบผ่อนราคาถูกนะคะ ผ่อนถูกแน่นอนค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะรอยเม็ดอาร์นะคะ แบตเตอรี่นะคะใหม่ๆกันเลยนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะรอยแต้มสีทุกจุดเลยนะคะรอยเม็ดอาร์นะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ปรับสภาพการใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ของโตโยต้านะคะรถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักนะคะพลิกคว่ำจมน้ำเป็ดสีนะคะ warranty จากบริษัทอีก สามสิบ วันด้วยนะคะ หลังจากวันที่ลูกค้ารับรถนะคะ จะมีการเปลี่ยนของเหลวนะคะ ทุกอย่างในภายภายในตัวเครื่องนะคะ คุณลูกค้ารับประกันแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโตโยต้ายาริสนะคะ หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆนะคะ ไม่เกิน หกพัน แน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถราคาถูกนะคะ ผ่อนสบายนะคะ ปิงแนะนำเป็นคันนี้แน่นอนนะคะ ฟังก์ชันออปชันของเขาครบเครื่องแน่นอนนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สีขาวบอดี้เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่จะเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อพิงมาได้เลยนะคะคุณลูกค้าย้ำอีกทีนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์ แปด สอง นะคะ เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้ามีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันเลย และลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ